ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอตำนานเพชฌฆาตพรายกระซิบ มาโก้ ฟานบาเทน อย่าลืมติดตามคลิปตัวเทพฟุตบอลได้ทุกวันเวลา 11 โมงเช้าและเข้าไปชมคลิปย้อนหลังของตัวเทพฟุตบอลได้มากกว่า 700 คลิป ได้ที่ YouTube ตัวเทพฟุตบอล Channel ครับ 1 แชร์ 1 คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ของท่าน จะช่วยสนับสนุนเราให้สร้างฟุตบอลที่มันเป็นมากกว่าฟุตบอลต่อไปครับ ในทุกๆ ปี วงการฟุตบอลมักจะมีผู้เล่นทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่า โดดเด่นฉายแววขึ้นมาตลอดเวลา และก็จะมียอดนักเตะที่ถือครองความยอดเยี่ยมแห่งยุคสมัยเอาไว้ ดังเช่นเลโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดในปัจจุบัน ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าสถิติของพวกเขาคงยากที่จะถูกโค่นลงได้ แต่ตัวเลขสถิติไม่ใช่ทุกอย่างของเกมฟุตบอล เพราะหากพลิกหน้าปฏิทิน ย้อนเวลากลับไปในอดีต มีนักฟุตบอลคนหนึ่ง ที่ตัวเลขสถิติของเขานั้น อาจจะไม่โดดเด่นสวยหรู แต่กลับเป็นนักเตะที่สามารถพลิกโฉมหน้าเกมได้ด้วยความฉลาด ไหวพริบ และสไตล์การเล่นของตนเอง ซึ่งหากจะเอ่ยชื่อเขาออกมา เชื่อว่าจะไม่มีใครสงสัยในความสามารถของเขาเลย มาโก้ ฟานบาเทน หรือสมญานามที่แฟนบอลเรียกขานเขาว่าเพชฌฆาตพรายกระซิบ เขาคือคนที่ตัวเทพฟุตบอล จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกันครับ เขาเกิดที่ประเทศฮอลแลนด์ในปี 1964 และเริ่มต้นเล่นฟุตบอลเมื่ออายุได้ 6 ขวบ กับทีมสโมสรท้องถิ่น และเพียงแค่ปีเดียว เขาก็ได้ย้ายไปเข้าคลับกีฬาอาชีพ ที่เปิดสอนทั้งฟุตบอล เทนนิส เบสบอล และวอลเลย์บอล ฟานบาเทนใช้ชีวิตพื้นฐานกีฬาในทุกๆวัน ตั้งแต่อายุ 7 ขวบ จนกระทั่ง 16 ปีครับ เขาจึงมีโอกาสได้เข้าสู่ระบบฟุตบอลอาชีพ กับทีมยักษ์ใหญ่ของวงการลูกหนังแดนกังหันลม นั่นคืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ทุกคนที่อาแจกทราบดีว่าเด็กคนนี้มีความสามารถที่ยอดเยี่ยม แต่อาจจะต้องรอโอกาส เพราะในทีมตอนนั้น มีกองหน้าที่เป็นดาวเด่นอย่างวิมคีปอยู่ทว่ากุนซือก็ได้ให้โอกาสเขาประเดิมสนามอย่างรวดเร็วในซีซั่นแรกที่ย้ายมา และเขาก็ตอบแทนด้วยการยิงประตูได้ในเกมแรกของเขาทันที ในปี 1982 ถึงปี 1983 ฟานบาเทนในวัย 17 ย่าง 18 ปี ต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนัก เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าเขามีความสามารถมากพอ ที่จะเล่นตำแหน่งกองหน้าที่วิมคีปยืนอยู่ ซึ่งมันยากมากครับ เพราะวิมคีปในเวลานั้น คือยอดดาวยิงที่มีชื่อเสียงโด่งดังคับทวีปยุโรป แต่ฟานบาเทนก็ทำได้ไม่เลวกับผลงาน 9 ประตูจาก 20 เกม ถึงตรงนี้นะครับ ไม่มีใครสักคนที่ยังรู้ได้ว่า ยอดดาวเตะแห่งยุคสมัยกำลังจะจลัดแสงให้กับวงการฟุตบอลได้ตกตะลึงแล้ว ภายหลังในฤดูกาลต่อมาที่วิมคีปย้ายไปค้าแข้งในอิตาลี มาโก ฟานบาเทนได้ก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมในทันที นับตั้งแต่ฤดูกาล 1983 ถึง 1984 จนถึงฤดูกาล 1986 ถึง 1987 หรือ 4 ฤดูกาลติดต่อกัน เขาได้สร้างผลงานยิงประตูไปอย่างถล่มทลายถึง 128 ประตู จากการลงสนาม 133 เกมที่ลงเล่น และคว้าดาวยิงสูงสุดของลีกได้ทั้ง 4 ซีซั่น พร้อมทั้งพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ถึง 2 สมัย และบอลถ้วยดัตช์คัพอีก 2 สมัย และเมื่อพาทีมอาแจกอัมสเตอร์ดัมคว้าแชมป์คัพวินเนอร์คัพได้ในปี 1987 สำเร็จ ชื่อเสียงของดาวยิงเพชฌฆาตพรายกระซิบ ก็ไม่อาจอยู่แค่วงการลูกหนังฮอลแลนด์ได้เพียงที่เดียวต่อไป ตอนที่ผมอายุ 23 และกำลังโด่งดังในตลาดนักเตะเลยล่ะ มีหลายทีมมากที่สนใจในตัวผม แต่มีเพียงเดียวที่เดินเรื่องอย่างจริงจังมากที่สุด ทีมที่เขาว่าก็คือปีศาจแดงดำเอซีมิลานนั่นแหละครับ ที่เมืองมิลานนี่เองที่เขาสร้างชื่อเสียงที่ยิ่งใหญ่คับโลก โดยการประสานงานกับ 2 เพื่อนร่วมชาติที่ย้ายมาพร้อมกันอย่างรุดกุลลิตและแฟรงค์ไรการ์ดจนเกิดเป็นตำนานสามทหารเสืออันเกรียงไกร เพียงนัดแรกที่ประเดิมสนาม เขาก็ลั่นไกได้ทันที เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่กองหน้าทุกคนต้องการอย่างแท้จริง ทว่าหลังจากนั้นมาเขาก็ประสบปัญหาการบาดเจ็บ จนทำให้แทบไม่ได้ลงสนามเลยในซีซั่นแรกที่ย้ายมา หลังจากเกมเปิดตัวที่ผมยิงได้ ผมคิดว่าเอาล่ะ ต่อจากนี้ไปผมจะยิงประตูให้ได้อีก แต่อาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า มันเหมือนฝันร้ายที่พรากซีซั่นแรกของผมกับทีมไป แม้ว่าปีนั้นมิลานจะคว้าแชมป์กัลโซ่มาครองได้สำเร็จ แต่ฟานบาเทนได้ลงเล่นไปเพียง 11 เกม กับยิงไปเพียงแค่ 3 ประตูเท่านั้น แต่ฟ้าหลังฝนมักสดใสและซาบซ่านเสมอ ภายหลังจากสลัดทิ้งอาการบาดเจ็บไปได้ มาโกฟานบาเทนที่มีจิตวิญญาณเพชฌฆาตก็กลับมาอีกครั้ง ในฤดูกาล 1988-1989 เขาสังหารประตูได้เป็นกอบเป็นกำจนพาทีมครองแชมป์ยูโรเปียนคัพได้สำเร็จ แถมยังพาทีมกลับมาป้องกันแชมป์ได้อีกในปีถัดมา แน่นอนว่าภาพจำของยอดดาวยิงคนนี้ ไม่ใช่มีเพียงแค่ในชุดแดงดำเท่านั้น เพราะในยูโรในปี 1988 ที่ประเทศเยอรมันตะวันตกนี่เอง ที่ถือกำเนิดลูกยิงใบไม้ร่วงอันเลื่องชื่อ ซึ่งไม่ว่ากี่ปีผ่านไป ผู้คนก็ยังจดจำเขาได้เสมอ เดิมทีนั้นนะครับ มาโกฟานบาเทนนั้น เป็นเพียงตัวเลือกลำดับที่ 3 เท่านั้นในตำแหน่งกองหน้าทีมชาติ แต่ดวงคนมันจะพุ่งกระฉูด อะไรก็ไม่อาจฉุดเขาอยู่ไหวหรอกครับ เมื่อการประเดิมสนามในทีมชาติยูโรในปี 1988 คือการพลาดท่าให้กับทีมสหภาพโซเวียตทำให้ขุนพลอัศวินสีส้ม ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ซึ่งเกมนัดต่อมาคือการพบกับทีมชาติอังกฤษ ที่ขนดารานักเตะมาเต็มทีม และหากลูกทีมของไรนุสมิเชลแพ้ ก็เตรียมเก็บของกลับบ้านได้เลย ไรนุสมิเชลเดิมพันด้วยการส่งมาโกฟันบัตเทนลงสนามในวันนั้น และเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เมื่อจัดการกระหน่ำซัดแฮตทริกพาทีมตบสิงโตคำรามไปได้ด้วยสกอร์3-1 มันคือสถานการณ์สร้างวีรบุรุษอย่างแท้จริงเพราะนอกจากนั้นเขาก็ยึดตำแหน่งตัวจริงมาครอง และพาทีมเข้ารอบไปเจอกับเจ้าภาพเยอรมันตะวันตก เกมเต็มไปด้วยความอึดอัดจากสกอร์เสมอ1-1 จนทำท่าว่าคงจะต้องมีการดวลจุดโทษตัดสินทว่ามาโกฟันบัตเทนกลับโผล่เข้าฉากมายิงประตูชัยก่อนหมดเวลาเพียงแค่2นาทีพาทีมหักด่านเจ้าภาพเข้าไปสู่นัดชิงชนะเลิศได้สำเร็จ และคู่แข่งในรอบชิงก็คือสหภาพโซเวียตที่ยัดเยียดความปราชัยในเกมเปิดสนามให้กับทัพอัศวินสีส้มนั่นเอง ในนัดชิงฮอลแลนด์นั้นชิงขึ้นนำเร็วไปก่อน ตั้งแต่นาทีที่ 32 ของเกม จากการยิงของรุดกุลลิต และก็สู้กันมาจนเข้าครึ่งหลังนาทีที่ 54 ซึ่งพระเจ้าได้เล็งเห็นว่าไหนๆก็เขียนบทปูทางให้กับมาโก้ฟันบาเทนเป็นฮีโร่มาขนาดนี้แล้ว ก็ควรจบให้สวยๆ จนโลกต้องจดจำกันไปเลยแล้วกัน เมื่อบอลถูกครอสจากฝั่งซ้ายมา จนมาถึงวาโก้ฟันบาเทนซึ่งดูเหมือนจะทำอะไรไม่ได้มาก เพราะบอลมันลอยโด่งจนเกือบล้นทว่าสัญชาตญาณดาวยิงที่ระอุอยู่ภายใน สั่งการให้ตัวเขาตวัดวาดเท้าขวาซัดบอลสวนไปด้วยความแรง ส่งบอลลอยข้ามหัวผู้รักษาประตู ก่อนจะหักองศาย้อยลงกระทบก้นตะข่ายเข้าไปอย่างสวยงาม พาให้ทีมชาติฮอลแลนด์ถลิงบัลลังก์แชมป์ยุโรปมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งนั่นยังถือเป็นแชมป์เมเจอร์รายการแรก และรายการเดียวที่ทีมชาติทำได้จนถึงปัจจุบันนี้ ด้วยความเจิดจรัสที่เขามีทั้งในทีมชาติและสโมสรทำให้ฟานบาสเทนได้รับรางวัลบัลลงดอร์มาครองได้ถึง 3 สมัย นั่นก็คือในปี 1988 1989 และในปี 1992 เทียบเท่ากับที่ยอดดาวยิงอย่างโยฮันคัพและมิเชลพาตินี่เคยทำได้ทว่าชีวิตเมื่อมีขึ้นก็ต้องมีลง นักฟุตบอลเมื่อถึงจุดสูงสุด ย่อมคืนสู่สามัญเพราะด้วยสไตล์การเล่นที่ประดุจนักระบำบนฟลอร์หญ้าของเขาทำให้เขามักจะโดนคู่แข่งไล่หวดอยู่เสมอ ส่วนหนึ่งเพราะว่าเขานั้นมีทักษะการครองบอลที่ดีจนแย่งยาก จึงหนีไม่พ้นที่จะเป็นเป้าล่อให้ฝ่ายตรงข้ามไล่หวด จนนำมาซึ่งอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่ข้อเท้า มาโก้ ฟานบาเทนพาทีมเอซีมิลานเข้าถึงรอบชิงยูโรเปียนคัพในปี 1993 แต่ไม่อาจช่วยให้ทีมเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ได้ และนั่นเองคือเกมนัดสุดท้ายของเขา เพราะหลังจากนั้นเขาก็ต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บ ที่กัดกินข้อเท้าสะสมมาตลอดเวลาในช่วงการค้าแข้ง จนกระทั่งในปี 1995 ฟานบาเทนในวัย 31 ปี ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างน่าเสียดาย ซึ่งนายแพทย์ที่ทำการรักษานั้นถึงกับเอ่ยปากว่า มาโกเล่นฟุตบอลเหมือนนักเต้นระบำและอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า คือต้นเหตุจุดจบอาชีพนักฟุตบอลของเขา ทุกอย่างล้วนพ่ายแพ้ต่อกาลเวลาครับ แต่ความทรงจำดีๆนั้น แม้จะผ่านไปนานเท่าไหร่ ก็ยังคงติดตรึงไว้กับเราเสมอสำหรับแฟนบอลในยุคปลาย 80 ข้ามมาจนถึง 90 นั้น ชื่อของกองหน้าที่ดีที่สุด ย่อมหนีไม่พ้นมาโก้ ฟานบาเทน แม้ว่าจำนวนประตูที่เขาทำอาจจะดูไม่มากมายเท่าไหร่ทว่าลีลาการเล่นกับฟุตบอลที่พลิ้วไหว ดุจดังนักระบำที่กำลังเริงฟอบวกกับสัญชาตญาณดาวยิง ที่พร้อมจะลงโทษคู่แข่งอย่างเยือกเย็น จนเป็นที่มาของฉายา เพชฌฆาตพรายกระซิบที่ทุกคนมอบให้กับเขา มาโก้ ฟานบาเทนมักจะแปรเปลี่ยนโอกาสที่มีให้เป็นประตูอยู่เสมอ แม้จะตกอยู่ในช่วงเวลาที่กดดันมากแค่ไหนก็ตาม นั่นเองแหละครับ ที่ทำให้เขาครองใจแฟนบอลไปทั่วทั้งโลก ฟาบิโอ คาเปโล อดีตกุนซือที่เคยร่วมงานกับฟานบาเทนได้กล่าวว่าสำหรับผมนั้น นักเตะที่ดีที่สุดที่ผมเคยร่วมทำงานด้วยก็คือมาโก ฟานบาเทน การแขวนสตั๊ดของเขามันช่างโชคร้าย และเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอล และเอซีมิลาน ตลอดชีวิตทั้งในนามสโมสรและทีมชาติ เขาลงเล่นไปทั้งสิ้น 431 เกม ยิงไปถึง 311 ประตู รางวัลทั้งส่วนบุคคล และทีมอีกมากมายนับไม่ถ้วน และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นหลังมากมาย อยากเดินตามรอยเท้าของเขา แต่ไม่ว่าใครจะก้าวขึ้นมาเพื่อเทียบเคียงทว่าสำหรับวงการฟุตบอลฮอลแลนด์และวงการลูกหนังโลกนั้น มาโก ฟานบาเทนมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ และหากคุณรู้สึกว่าฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลเมื่อไหร่ เราคือเพื่อนกันครับ วันนี้ผมต้นตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ